โอ้ยเนาะ เดี๋ยวๆ ข่อยบ่โอยเด้
เอาเลย เอาเลย
อ้ายเอ้ย โอ้ยเนาะ อ้ายจะงัดมาลำเอ้ย อ้ายเอ้ย คันแม่นให้มักมองก็จนกลองหิหลอ คันกุยหมอหิโซล ให้เพ้อโป้ลเว้าแต่มอง อ้ายเอ้ย มองเอ้ย อ้ายเอ้ย มัดในเมตะบอง บวยมองตะบือจะลา ให้ในเยียสัมภา ให้ในเยียสัมภา มองเจ้าคู่ตะไงแท้เด แท้เด อ้ายเอ้ย ให้คิดเปื้อลูกไก่ มองนะให้คือลักทั่ว ลักพัวพัวลือลัง วังเว้าถึงเจ้าเตียล จีกะเวียลโคตรเตีย เคยคุยทั่วคู่ตะไง เท่าละกายมองนะให้ คือเว้าทั่วกูตาแท้ อ้ายเอ้ย มองเอ้ย ปะนาย บืนจินไดอนุแม่ ถึงเฒ่าแก่ว่าเจ้าเตียล ปละตัดท่อตัดเปลียล วังเว้าถึงเจ้าแต่ง คันลักแผงทั่วลือ อ้อนอีคือปะนายเว้า มองเปื้อเนากล้วยไก่ มองเกลอะให้ผู้จำแม่ แท้บ่ แท้บ่ มองเอ้ย ปะนายเว้าถึงแอ แต่ลูกไก่ให้เดิงเจอ มองก็เอ้ยเกิดลอ หิเคยท่อเว้าลือ อีคือปะนายเว้า หมู่มะนาวนะเว้าพื้น คันมองบืนนะอีไก่ คันมองบืนนะอีไก่ เกิดตะไงเว้าถึงมีเนาเว้า อ้ายเอ้ย แท้ใจให้หิวี มองกุยมีให้กุยทุกข์ บืนแต่คิดแต่อุก กูตะไงบิธิเกลอะ เกิดละเหอะเพราะลักมอง โชะคือกลองกูตะไง เปื้อมัดให้หุดเวีย เมสเลียตวงสะคัล เทบอ เทบอ อ้ายเอ้ย แต่ลูกไก่บืนมาล วิบิจะเลิงทั่ว คือนานัวเกลอะให้ เกลอะกะไปกุยเน กุยลักแท้เกลอะซ้ำ คือมาลำบืนขับเว้า จนก่อนเจ้าผืดแล้ว มองจำบืนบ่ลูกไก่ อ้ายเอ้ย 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 ให้นี่เว้าละไล ปะนายตะไมเว้าแก้ล กูเกิดก่อนเกิดเทล หิละอันดะให้ ขับผู้ไทยภาษากุย ถึงเทียลอวยแสงยวง บืนเว้าหลวงเว้าลอ บืนเว้าหลวงเว้าลอ หิปอบ่คือละออง มองเอ้ย มองเอ้ย ผู้ไทยสวย